ครับมาหอดตอนเช้าครับมื้อนี้ครับมายกปลาอีกกับบาบอยครับเอามาลุ้นน้ำกันครับ
เป็นจั่งซี้
บาทแรกแหกหมานพี่น้องครับ บาทแรกแหกหมานครับผม
หมัดแรกบาบอยกะเซ่แล้วพี่น้อง
อ่า
มัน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 ตรงงามพี่น้องโอ้
บาทแรกแหกหมานครับพี่น้องครับ จะมาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องครับ ไปพี่น้องเบิ้งเนี่ย งาน
อืมโอ้ปลาเป้าอ้ายเอา
ปลาขาว
ปลาเป้าปลาเป้า
ปลากระเป๋าก็มีครับปล่อยมันไปครับ ลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง ปลาขาวครับมันสีแลนครับ นานครับ ปลาขาวปลาขาวปลาขาวครับ
สามตัวครับ ได้อยู่ครับ
สามตัวครับบาทมามาเป็นรอบเลยครับ ช่วงแรกเบาดินยกเบาบอยลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ถือบาทละหลายเตออยู่ครับนั่น ครับผม ลุ้นครับพี่น้องลุ้นน้ำกันครับนั่นเต้นแล้วครับเต้นแล้วครับพี่น้อง
โอ
โอ้้ครับ ปลาขาวครับตักบาบอยตักตัก อ่า เบิ่งครับ ปลาขาวมีตัวงามเลยพี่น้อง สวยเลยนาน
ครับ ปลาขาวปลา
ปลาสอยก็มีนะ
เนี่ยปลา
ลูกปลาสอย
เออปลาสร้อย
ลุ้นครับลุ้นลุ้นลุ้น เด่นแล้วบ้าบอย แม่นบ่แม่นบ่โอ้ยปลาลดตัวเดียวโอ้
ปลาหยังกับปลารด โอ้ปลาขาวกระถือครับพี่น้อง้
โอ พี่น้องครับ พี่น้องปลาขาวเลยครับ อ้าว
นะครับ
ตักตักบ้าบอย
อู้ อึบอึบ
ปลาลดพี่น้อง นานครับ
โอ้ ปลาสลดก็มีครับ
ปลาลดปลาลดปลาลด กับกับกับ อ่า เดี๋ยวมาลุ้นบ่ ลุ้นมาบ้าบอยอ้าวมาอีกแล้วครับพี่น้องครับ
โอ้
อืม
งามขนาดพี่น้องเอ้ย
อุ้ย
เต็มดงเด้งดงเด้ง
ตัวงามมาตักบ้าบอยตัก
โอ้มีตัวงามพี่น้อง
น่า
นะครับโอ้พี่น้องเอ้ย
ตัวงามเลยพี่น้อง
ตัวปลาไหม งามๆเลยครับ
บรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้องครับ
ใช่
เบิ่งครับพี่น้องเพิ่นก็มาหา ยกสะดุ้งคือกันครับเต็มเลยพี่น้อง ลุ้นครับลุ้น โอ้ปลารดใหญ่พี่น้องครับโอ้
โอ้หมูนี่พี่น้อง
ย
โอ
เฮ้้ยบาดดิพี่น้อง โอ้ย เบิ่งครับ นั่น ไปแล้วครับพี่น้องครับ น่า น่า
นะครับ
ครับผม ลุ้นกันครับพี่น้องครับ ลุ้นลุ้นลุ้นติงบ่สะดุ้งติงบ่พี่น้อง สามตัวสองตัว
สองตัว สองตัวก็เอาพี่น้องสองตัวก็เอา
สองตัวเก่าครับ นั่น
ปลาขาวปลาคุยล่าหน่อย
ครับ ติงบ่ครับ เอ
โอ้ได้พี่น้อง
อครับ
สี่ห้าตัว จิบจิบ
ครับผม บรรยากาศ
บ่ทันได้แปดโมงครับ
ครับผม ลุ้นน้ำกันครับพี่น้องครับ
ติ้งแล้วพี่น้องติ้งแล้วตัวนึงติ้งแล้วตัวนึง
มาบ่มาบ่
ติ้งแล้วตัวนึงโอ้
มาบ่มาแล้วครับมาแล้วครับพี่น้อง โอ้ครับผม ตักตักบ่าวบอยครับตักตัก งาน
ปลาตัวงามนะครับพี่น้อง
โอ้ปลาตัวงามอยู่พี่น้องครับ ครับผม <laughs> เออเออมา มาแล้วครับมาแล้วครับพี่น้องครับ โอ้พี่น้อง ครับ ครับผม โตโตงามเลยพี่น้องครับ ครับผม งาน ครับผม เออโดดแล้วครับพี่น้องครับโดดแล้วครับ
ตัวตัวนึงโดดแล้วตัวนึงเห็นแต่ตัวนึง
โดดโดดแล้วครับ
ตัวเดียวโดด
โอ้ยสองตัว
โดดสองตัวพี่น้อง นึกว่ามาเป็นหมู่ นกสาบ่พี่น้อง
ครับหากินกันไปเนาะพี่น้อง น่า ครับมาลุ้นกันต่อครับ
ปลา ปลาครับของนี้ก็ ปลาเว้นนี่ก็เอาไปอันนี้ได้ครับ
อากาศดีดีครับพี่น้องครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ มื้อนี้วันที่สิบสี่บ่ครับ สิบสี่ตุลาหรือเปล่าครับมื้อนี้ เช้าๆนะครับบ่าวดินบ่าวบอยมา หกโมงกว่าๆนี่แหละครับ บรรยากาศดีครับพี่น้อง ลุ้นกันครับ
หึหึ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
หึหึ
เฮ้อมาแล้วครับพี่น้องครับโอ
โอ้โหปลาตะเพียน
้ ปลา
ปลาตะเพียนปลาตะเพียนพี่น้อง
ปลาตะเพียนครับ ครับปลาตะเพียนครับ บ่าวบอยพี่น้องเบิ่งเนี่ย
ปลาตะเพียนอู้ซ้ำอยู่สาเลยคืรับมัน
อ มครับ
ตัวซ้ำอยู่สาเลยอ่ะ
ครับผม ลุ้นน้ำกันครับ ครับลุ้นน้ำกันครับลุ้นน้ำกัน ได้บ่ได้บ่ว่าบอย โอ้ อ่านครับ ครับผม
พุ่นน่ะเพิ่นยกอยู่พุ่นอ้าย
อ่านครับ อืออือ
อื้ออู้ยเกือบออก
อือโดดแล้วครับพี่น้องครับ โดดแล้วครับโดดแล้วประสูตรครับ
ประสูตรประสูตร
อ่านครับ ปลากระสูบครับ
อื้ออื้อ
ได้บ่บ่บอย
โอ้ปลาเข็งเพิ่งเห็นปลาเข็งพี่น้อง
โอ้ ปลาเข็งเหรอครับ
ตั้งแต่ยกมาเพิ่งเห็นปลาเข็ง ปลาเข็งตัวหนึ่งครับ อื้ออื้อ
อืมมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับโอ้พี่น้องครับ ครับ ครับ
ปลาตัวงามอยู่ครับพี่น้อง
เบิ่ง ปลาตัวงามเลยพี่น้องครับนะอืม ครับผม ลุ้นน้ำกันครับลุ้นน้ำกันครับ โอ้ ครับผม ครับ ปลาขาวครับ ครับ ไปบ่พี่น้องไปบ่ โอ้มาอีกแล้วครับ ครับผม
ใหญ่ใหญ่มากครับใหญ่มาก
ครับ ครับผม ปลาอยากเข้ากล้องมาจากครับ
ปลาอยากเข้ากล้อง
อ่า เออพี่น้องครับ ตัวงามครับพี่น้องครับ
นี่มาเนี่ยสมจิต
มันมันมันครับ
เอาไปวางอุ้มบัวบ่
ก็ตามอุ้มบัวตามกอหญ้านะครับ
ผมว่ามันสิอยู่น้ำแถวแถวกอหญ้ากอหยังพี่
โอ้ยพุ่นน่ะใจใจใจ
มาแล้วครับ
แจ็คเส้นเนี่ย
เส้นเกิงครับพ่อ เดี๋ยวนะปอย
นี่ก็ซ้ำกันอยู่ตัวนี่เส้นเคยคือกันเล่นสั้นสองมัน
ครับ ตามกอหญ้าพูดตั้งสันนะพ่อ
มันดีนะกอหญ้าบ่เบิ้งหันเขาใส่กอหญ้าก่อนเด้อ นี่มันดีนะกอหญ้าบ่
<laughs> โอ้
โอ้ยมักกอหญ้า
โอ้ยออกละโดดออกแล้ว
โอ้โดดออกจ้อย
โอ
มักห้ญ้าอีหลีวะ แม่งเอ้ยคือมักของ ของเถอะเนาะ
นั่น
มันปลาซิวแก้ว อ๋อปลาซิวแก้วไหม
โอ้ งามๆเลยครับ
ปลาซิวแห้งเหมือนก้อนนี่
ตัวพอแล้ว
มาถือกันหรอพ่อ
การบริเวณนี่คือบ่มีจักตัวอย่างนี้
มาบ่ครับพี่น้องเออโดดแล้วครับพี่น้องโดดแล้วครับโดดแล้วครับ
โดน
โดดแล้วครับโอ้ นั่นครับพี่น้องครับ นั่น
มากอบัวบ่ถึงถึงจะกอบัว
นั่นครับ
ขาวแดงครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับเขาบ่เขาบ่ครับเขาสองตัวครับผม สองตัวครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับขอบคุณพี่น้องนะครับพี่น้องฟังลาวฟังไทยพี่น้องทั้งต่างแดนต่างประเทศนำเด้อครับ ที่ให้ความรักความแพงเมตตาฮอยดินถิ่นอีสาน channel พร้อมบ่าวบอยขวัญชัย channel ครับ สองสองสองอ้ายน้องนะครับหาอยากหากินตามวิถีชีวิตธรรมชาติบ้านเฮานะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังจิตกำลังใจพ่อให้ลูกหลานได้มีแรงสู้ต่อไปในเด้อครับ ยกพ่อยก
โอ้คนน่ะถึกแล้วเด้อน่ะเอ้าของหยัง
นั่นเข้าแล้ววะดิ
ของต่อซ้ำ
เนาะบาดนี้
ของแล้วของแล้วเขาบ่เขาบ่โอ้ยเดี๋ยวตัวหนึ่ง
ของต่อ
น่ะปลาคุยลาม
โอ้ย
ปลาคุยลามตัวหนึงครับ
ตั้งต่อมันก็สิถือเว้ย
ครับผม
โอ้ยพอได้สองเว้ยพอหมานกว่า
<laughs>
เฮาได้หนึ่งพอได้สอง ปลาคุยลามพี่น้อง
เอ้ยเขาคือล่ามครับ
ตั้งความต่อ
หนุนกันครับ ฮึฮึได้บ่ครับพี่น้อง
อือฮึ
เขาบ่เขาบ่โอ้ยปลากระป๋องเต็มเลย
โอ้ ปลา ปลากับของ
ปลากระป๋องเต็มเลยครับพี่น้อง เอาโลดเนาะ
เอาไปทอด ทำปลาร้าก็ได้ครับ
อือปลากระป๋องครับ
ทำปลาร้าก็
น่า
สุดยอดเหมือนกัน ปลาร้าตวง
ฤดูนี้เป็นฤดูน้ำลดนะครับพี่น้องปลาเพิ่นก็สิแล่นแหน่ครับปลาขาวนานะครับ ปลาสลิดปลาขะพองครับ พุ่นคุณพ่อเพิ่นยกพุ่น ลุ้นเบิ่งพ่อลุ้นบ่นั่นเข้าแล้วครับ
นั่นนั่นนั่นดิ้นอยู่ดิ้นอยู่
ดิ้นแล้วดิ้นแล้ว
ไปให้หน่อยบ่
ฮอดดินละบานคือบักคุยล่ามไหม
<laughs>
ฮอดดิน
ฮอดแล้วบ่ครับ นะ <laughs>
นั่นนั่นอีพ่ออย่างให้เป็นดิ้นดิ้น
ว่าหยังเข้าบ่ครับพี่น้องครับ
โอ้นี่ดีครับผมพี่น้อง
ได้บ่
คือปลาข้าวของ
ปลากระพงพี่น้อง
อ่าครับ
กระปุก
ไม่เจอมันยก
ลุ้น
ต้องทั้งแม่
ลุ้นเบิ่งครับ แล่นบ่พี่น้องครับ
นี่ตัวนึง
หนึ่งตัวครับ <laughs> หนึ่งตัว นะครับ
กระไทยหน่อย
ผมของคู่ คนอยู่พี่ยังบ่ของ พี่ มันไปหันมันของ
ครับ
อืม
ฮึฮึโดดแล้วครับ โดดแล้วครับ โดดแล้วครับพี่น้อง
ปลาสอยปลาตะเพียน
ตะเพียนบ่
ปลาตะเพียนปลาตะเพียนครับพี่น้อง
ตะเพียนครับ ตะเพียนเลย อ่า
ปลาตะเพียนสองตัวแล้วพี่น้องเสียไปลงสา
ตัวงามอยู่ครับ
เสียไปลงสาจะมึงตายเลย
ไอ้ปล่อยสาครับ มาลุ้นน้ำ ลุ้น
ไปแล้วเว้ยบ่ไหว
ไปแล้วบอกว่า
อย่าหลายโพด มันจะอยากกับขอนกับตอมันวนดุดมาไว้นี่เด่น
ครับ
บ่ มันมาแจงแล้วมันพอเฒ่า
ลุ้นน้ำกันครับ บาทได้บาทบ่ครับพี่น้องครับ เบิ่งกันเบิ่งครับ เข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้วครับ เอาเข้ามาแล้วครับผม โอ้ เบิ่งครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ
หนีมาเดี๋ยวจะยีเขาไปสวนก็เจ้า
ครับ
สวนป้าหยามันบ่ได้ออกมา
<laughs>
ทำเจ้าเจ้ามันสีหรือได้มองรถสุดสุดพอดีดีเด่น
เบิ่งครับ นั่น
ปากแหวนก็มีแต่ปลาหยาบาน มันสุดพอดี สุดมองรถดุดพอดี
ฮึฮึฮึ เข้าบ่ครับเข้าบ่ บ่เด้อครับพี่น้อง
รถสุดพอดีนะรถดุด
ครับ <laughs>
มาแล้วบอก
เขา YouTube ดังเลยนะ
เนี่ย
ลุ้นเบิ่งครับลุ้นเบิ่งครับเต้นบ่เต้นบ่ เต้นบ่โอ้พี่น้อง เบิ่งครับ <laughs> เบิ่งพี่น้องครับ ผมครับ
เขาจับไว้แล้วของเราไล่สดได้เยอะ เราไล่สดได้เยอะ
ลุ้นกันมึงพี่น้องครับ หนึ่งตัวครับ หนึ่งตัวครับ
สะดุ้งเข้าเอา
หืม
กระโดด
ฮึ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 เฮ้ยยังเต้นครับ
ปลาหยังปลาหยัง ปลารถปลารถ
ปลารถครับโอ้ยเต็มเลยพี่น้อง
อู้ปลาหยังพี่น้อง
ครับ ปลารถครับ
มันมามันมา
มันหมานครับมันหมานมันหมานน้ำกันครับ
ปลาก็ไอ้มีสนาม
คลิปนี้ก็ถือว่าคุ้มครับพี่น้อง ปลาขาวเขาดีครับ
ครับผม
นั่นครับ ครับผม นี่ ครับผม
บ่ถือมันจะเฮ็ดจังซี่บ่เป็นหรอก มันสิไล่
เข้ามาแล้วครับ <laughs>
มันสิไล่เงาเฮ็ดคือกูนี่บ่เป็น
ครับ นะ เอามาลุ้นนำกันครับพี่น้องครับ โดดแล้วครับ โดดบ่ครับพี่น้องครับ โดดบ่ โดดบ่ครับ โอ้ โอ้ คลิปนี้ถือว่าสุดคุ้มแล้วครับ มื้อนี้ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณพี่น้องนะครับ ขอบคุณแรงเอิกแรงใจนะครับ จากพ่อจากแม่เอื้อยอ้ายชายหญิงน้องนุ่งเบิดสุผู้สุคนตลอดจนพี่น้องทาง YouTube นะครับร่วมช่องนำกันนะครับพร้อมบ่าวดินบ่าวบอยมื้อนี้มายกถือว่าคุ้มครับคลิปนี้ครับ
ได้แน่อยู่ครับพี่น้อง
ครับได้ได้หลายเติบอยู่ครับพี่น้องครับ เบิ่งครับ บ่าวบอยยกเบิ่ง โอ้โหพี่น้อง พู้นน่ะ โอ้พี่น้อง ได้หลายเลยล่ะครับ เบิ่งครับ โอ้พู้นพี่น้อง ปลาขาวปลากระสูดครับ
เต็มเลยครับ
ครับ ขอบคุณพี่น้องเบิดทุกๆหม่องบ่อนฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวดินนะครับฮอยดินถิ่นอีสานบ่าวบอยขวัญชัย
ครับ
channel นำเด้อครับ
ครับฝากไว้นำแหน่เด้อพี่น้องผม
ครับมื้อนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ